น้องๆ คะ เรามานับลูกอมกัน ถุงลูกอมถุงใหญ่มีลูกอมอยู่หนึ่งร้อยเม็ด ถุงเล็กมีอยู่สิบเม็ด เรามานับว่ามีลูกอมอยู่ทั้งหมดกี่เม็ดกันค่ะ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สามร้อยสิบ สามร้อยยี่สิบ สามร้อยสามสิบ สามร้อยสี่สิบ สามร้อยสี่สิบเอ็ด สามร้อยสี่สิบสอง สามร้อยสี่สิบสาม สามร้อยสี่สิบสี่ สามร้อยสี่สิบห้า มีลูกอมอยู่ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบห้า เม็ดค่ะ สามร้อยสี่สิบห้า เรามานับลูกอมกันต่อค่ะ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย หกร้อยหนึ่ง หกร้อยสอง หกร้อยสาม หกร้อยสี่ มีลูกอมอยู่ทั้งหมด หกร้อยสี่ เม็ดค่ะ หกร้อยสี่ ต่อมานะคะ เรามานับบล็อกกัน บล็อกแถวนี้มีจำนวนสิบชิ้น บล็อกกลุ่มนี้มีจำนวนหนึ่งร้อยชิ้น เรามานับบล็อกกัน หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสิบ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด เจ็ดร้อยสิบสอง เจ็ดร้อยสิบสาม เจ็ดร้อยสิบสี่ เจ็ดร้อยสิบห้า เจ็ดร้อยสิบหก เจ็ดร้อยสิบเจ็ด เจ็ดร้อยสิบแปด มีบล็อกทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบแปด ชิ้นค่ะ เจ็ดร้อยสิบแปด เรามานับบล็อกกันต่อ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย เก้าร้อยสิบ เก้าร้อยยี่สิบ เก้าร้อยสามสิบ เก้าร้อยสี่สิบ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เก้าร้อยสี่สิบสอง มีบล็อกทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบสอง ชิ้นค่ะ เก้าร้อยสี่สิบสอง เรามานับบล็อกกันต่อนะคะ ในบล็อกกลุ่มใหญ่มีบล็อกหนึ่งร้อยชิ้นจำนวนสิบกลุ่ม เรามานับกันค่ะ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน มีบล็อกทั้งหมด หนึ่งพัน ชิ้นค่ะ หนึ่งพัน